เบิ่งป่าเบิ่งหัว
โอ้ยเขาจะวางให้กินมึงยังจะไปกินสามเขาอยู่
เดี๋ยวขาที่มีหยังมันมีบีเลี้ยงอ่ะเบิ่งดีๆเพียง
โอ้ย มึงกับเบิ้งมีเหรียญเขาคุณตัว
บอกนั่นสิเนาะ
ไปแล้วเหรอ
ม่วนเลยนี่ มีเบอร์โทรบ่สิโทรจ้างมาล้ำนี่
อย่าไปหักขาเด้ออายเพิ่น
กิน
โอ้ยมาหักมาเลย
งัวแท้ โอ้ขาดโพด
ไปเข้าฮอตพุ่น
เออไปเขาวัดบุญเหรอ
กักไว้นี่ กักไว้ก่อน
กักเสียอีก
เขากินแล้วเนาะ
เอาบ่ได้เอา
บ่
บ่มีตาอู้เนาะ
นี่กันโดนลงมา
มายังอันนี้
ไปเขาฮอด ห่วย
กลับมา
ไปเขาฮอดเออ
คือบอก
ถ้าหน้าเราน่ะเขาฮอดเออ
เฮ้ย มึงก็เปิดแน่นี่มันเขาคนว่าได้
โอ้ขาดโพดไหมเนาะ
เออ
เอ้าโอ้บ่ได้นี่วะ
บ้านเขายังไม่เปิดเลยสักหลังเลยประตู
เกมไม่
เอ้ยตาย
โอ้ย
แน่นอนแล้วบอกเอาโอเค
เอายังไงเห็นนะครับ
แดกคอมัน
ราคาเป็นตัวเป็นคลิปคุณหรือเปล่า
ต่อ นั่นละได้เปรียบแล้วบาด
ก่อนลงสนาม
ต่อให้มีปีกบินก็ไม่ชนะ
ก่อนลงสนามราคาเป็นตัววันสันมันลงไปแล้วโอ้ย
เขายิงสองเด้
เป็นร่องตั้งแต่เดินหมากแรก
ไปรถเขาได้เขาฮอตย่านหยัง
จะมายังไง
ไปหั่นละอุดไว้ไปรถ อุดตามกัน
เขาจะไปใส่
เรียบร้อยมึงเสือมึงจ่ายไปถึงตัวตามไปถึงเธอ
ไปหมุนไปหล่น
เรียบร้อย
มันเปิดมาได้หรอเออ
เรียบร้อย
เอาคือกินฟรีมันดีเลยเนาะ
อุดไว้อุดไว้
ที่ไหน
นี่ละ
เอาแง่สองไหมอาจารย์
สองใส่ปะ
จองเขาอย่าไปแย่เขากินเนาะ
พูดนะ
เขา
แง่
ลูกศิษย์เพิ่นก็ได้อันญาติมือปับปับคันเพิ่นได้เปรียบแน่นั่นน่ะ
กินครับ เขากินอะไรเนาะ เขากินครับ
เข้าไป
โอ้ยบัก
โอ้ยหยันเหียงโอ้ย้บ่ได้แง่
ไปพี่ โอ ยมันไม่ได้เข้าฮอตนี่ล่ะ เขามีตัวยัง
โอ้ยเดี๋ยวให้เขากินรถยังไง
เอาบอกไอ้เอาบอกทุกคนเอา
เอา
เอาไป ยิงสองบุญลุกไปเออ
แก บอกแล้วให้แง่ได้แหลกว่ะ
กินสอง
ว่างมากบัด
เข้าฮอต
กินก็สร้าง
เอาไปเขาวัดหมุนไปหันแล้วจานหมุนไปเออ
แทนที่มันจะเอาฮอตออกได้เดี๋ยวนี้
เขาไปมุดไปนะเออ
ก็เวียงนี่เวียงออกไปเลย
มุด เอาพุ่นนะจานมุดเขาไปพุ่น
เข้าพุ่นเข้าพุ่น
เขาปล่อยสองเลย
เออปล่อยสามหมุนตัวเนี่ยมันกินสามตัว
ตามมันด้วย
ห่วย
โอ้ย คือสี่ขัดแต่บัดนี้เดี๋ยวนางคำเลยเว้ย
เสยบ่ปากเสยบ่ปาก ปล่อยสองอยู่บ่
สาม
ปล่อยสองปล่อยสอง
เออเนี่ย
สาม
สามตายแล้วไปเออ
เขายังไม่ปล่อยมือเลย
โอ้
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 ย
ย
โอ้ยตายเลยว่ะ
ตายแล้ว
โอ้ ย
สุดเขาจะกินทางใด
กินข้าวแก้มุนอ่ะ
เออ
เขากินเท่าไหร่นี่ เขากินเท่านี้ปะ แดก
เอาฮอตวิ่งมาสุด
โอ้ยก็มัน
ลากมันไปทางนี้
เออกินสองกินสองห้ามกินสองเออ มึงเนี่ยบักเก่งมันด่าซ้ำเติมอย่างเดียว
บ่ได้เฮ็ดหยังคอยบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไปเข้าฮอตบุญกับไล่
กินเนี่ย
ไล่กินมาดิไล่กิน ลุกมาทำไม กิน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 
โอ้3-1 ว่างอาจารย์
ไปเขาฮอตปุ่นนะมึงยันอย่างเดียวนี้
3-1ใส่
เออใส่เขาเต็มที่เลย
เหี้ย
เก่งมากกิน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 
กินข้อมึง
เก่งมาก ได้เงินอยู่วะ
บอกเขาเสียเปรียบมาเขาแหน่บ่ปล่อยเลยเนาะ
แทนที่จะเอาตัวนี้กินเนี่ยมันกินหนี โอ้
เขายังบ่ปล่อยเนาะ
เขาตรงยางคือเขา
โห
กินกับมุมบ่มีไปเฮ็ดหยังได้ดอก
ไม่ได้ไม่มั่นใจไม่ได้เกมนี้
ต่อ
พวกเยอะว่ะกูไม่ปล่อยมือก็ได้วะ
หนี กิน ไล่กินก่อนเลยเฮาได้เปรียบนั่นละ
มากจะนายังแพ้เนาะ
มึงได้เปรียบกูตี
คิดได้แนวใดวะ
พุ่นละมากมุมมันละเออ
มึงได้เปรียบบ่
ยิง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 ทิมยิงทิม
มันมวยมันถือเขาตีมันหนอเนาะ
มา
ถึงมัดเขามัดแบบหมายน้ำนะอาจารย์เจ้าเคยเห็นไหม
หนีเอาหนีตัวนั้นบ่ไปแล้วเออไปถูกต้องแล้วเออ
เมื่อตั้งสู่เลยไหม
สาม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 เห็นบ่เห็นบ่
สามใจ สามใจ โอ้
เออ
ย
เมมกินกับไปบุญอ่ะตกบุญอ่ะ
บ่เฮา
นี่ตรงมานี่
กินมันตัวเดียวบ่ได้บ่
โว้ยไม่บอกแต่ตำนั้นยังสิบ่ชนะเขาอยู่น่ะ
เห็นว่ามันต้องใส่สูตรเขานี่บ่แม่นจับปรับเลย เห็นสูตรเขาแล้ว
สนะแน่มีโหลดคำเบา
มึงไม่ได้เกมกูได้เกมกูเล่นเหมือนมึงแล้วเนี่ย มึงมาทำอะไรต่อ ไอ้นี่จังไรหอย
เอาเลยซองอ่ะ
ว้า
อย่างไรกูก็กินมึงอยู่แล้ว
ปวดพ่อ
เออ มาหันเอากระต่อแล้วมันเป็นใจนะไปเขามุมบุเฮ้ยตัวนี้ตกไปเออหันละ
ปล่อยไปปล่อยไปเออ
ปล่อยบ่ปล่อยก็ลองเบิ่งดีล่ะ
อย่าไปอันกันมันที่เขากินน่ะ
เนี่ยมันเขากินโลดเป็นเพียง
เขากินเลยครับเขากินเลย
เขาซะแม่ อุดข้อมึงไว้นี่
หวานมีแผนดีอุด
ต่อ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 
ต่อมากูกินข้อมึงนี่มึงย่างใส่เดี๋ยวนี้
ไปพี่ไปพี่ไปพี่เออไปพี่ล่ะ
มา แดกข้อมึงนี่
เอาหนีหนีครับหนีไปเข้าฮอตบุญ
ไป
ไปเขา
กินสองกินสองเอา
แท้เบิดแท้เบิดแท้เบิดแท้
เออไปเอาโค้ดบอกแล้วทางนี้กัน
ไม่เขากินนะ ไปพี่
เขากินสอง
แดกกูบอก
ไรกินอีกกินหนึ่งดิกินหนึ่งนี่ไหน
เอา
โอ
เออ้
ย
ยังวะ
หัวเราะ
เจ้าหักเขา
ไรกินอีกนั่นละบ่มีปีกบินออกกินสอง
ยังวะ
โจม
โอ้ อ่อนค่ะอ่อนเนี่ย
บ้านนั่นเหรอว่าเพิ่นกินผักบุ้งอยู่บ้านเพิ่นได้เอาเลื่อยเครื่องตัดเพิ่นว่าสมองดีว่าซั่น
เอาเลื่อยเครื่องตัดบักบุ้งอ่ะ
โอ้มันใหญ่เนาะ
นี่มึงน้ำท่วมมันยัง ทางคุณเป็นพญานาคหมดบ่
ไข่มดแดงซ้ำถังดับเพลิงนี่เพิ่นว่า
มึงได้ข้าวน้ำตัวมุกอยู่บ่
เออเป็นยังมีพญานาคบ่
โอ้ บ่ล่ะผักบุ้งกันไงยังวะมันสิมาเนี่ยมันดูเขาตอผักบุ้งเบิดล่ะ
เต้นเต้นอย่าฆ่าแต่เว้าเต้น เต้น
เขาตอบักบุ้ง
ไล่กินก่อนเลยเฮาเออเต็มที่เขาก็ต่อนั่นนั่นต่อก็ต่อกับมุมดอกย่านหยังไอ้มากนี่ เขาไล่กิน
จ้านมาไปเซ่กับว่าน่ะ
นะ ไล่กินก่อน เออ เอาแม่สองสองปล่อยอยู่บ่ครับ ปล่อยเลยสองสองลองมึงจังม่วนเออ
ลองเบิ้ง
กินเฮากิน โอ้เขาที่เขากินหันเด้ เอาเขาก็กินซองตัวลูกเอ้โอ้ยลูกน้องกันไร
อ้าว โอ้อ่อนกันอีกแล้ว
โอ้ย
เขาได้กินอยู่แล้วตัวหนึ่งอ่ะ
เอาตัดไหม
ตั้งใหม่ได้แปดเอาใหม่อีกสักตาดิไอ้เกมมึงไม่ดูดีๆวะ
เงินงอกข้อแตก
อืม
นั่นดิเห็นบอกผักบุ้งเริ่มทำงานแล้วตัวนั้น
ถ้ามันปล่อยมือน่ะเรียบร้อยเลยมันเดิน
สูดไว้แล้วมันเอาเจียไว้อยู่นะ
พวกสะกิดไว้เดี๋ยวดิอยู่ เอา
มันตรงนี้นะ
เอาเมียซองเอาเมียเอาเลยหำเอาเลยเออ
เอาบ่แม่นตามหมาเขาดิ โว้
มันไม่ทันไงมันเรากินมันอยู่แล้วเข้ามา
ครับ
เขาอาจจะเดินตัวอื่นก็ได้เลยล่ะ
กักไว้หลุดนะย่านอย่างดูดิ
เขาอาจจะเดินตัวอื่นก็ได้บ่ได้สูตรให้เจ้ากิน
อืม ไปเลยไปแล้วนี่มึงเล่นก็ไพ่ เงาไป
เขาไปรอดบ่แม่น
เอากินฟรีตัวนี้โอ้บ่ได้เอาไล่กิน
แล้วกินถึงไหม
ไล่กินอีกไล่กินอีกเออเอาได้เปรียบอย่าไปญาติกินเลยเฮา
ไปเขาฮัดบุญน่ะ
กินเอากินหามกินกินกินเออ เอาคือบ่เปิดให้เขากิน
เปิดที่หลัง
บ่ได้บ่ได้ กักโลนะนี่ย่านอย่างเดียว
อ้าวแดกคอมึงดิวะ
ปล่อยสองเลยบ่หามเออ
ไม่คิด
กิน
เอ้าว่า
กินสองเด้อมึงอย่ากินเด้อเดี๋ยวเอามาหมากนึงนั่นน่ะ โอ้
โอ้ไม่
เหลี่ยม
โอ้
เย้
โอ้
มึงอยากกินหนึ่งโอ
มีเรียงแล้วมึงเฮ้ยมาหายไปไหนมาไหนเอา
้
โหดร้ายโหดร้าย
เดี๋ยวส่งคิดลงให้ มันนี่นั่นน่ะฝึกไว้นะ
เก่งมาก
มันจื้อหมากก่อยแล้วสามอีกซะเนาะ
เอามาหนีนี่ไปไหน
จะเปิดด้วยเนี่ย
เออมาเปิดแล้วนี่สิไปหมากนี่ว่าหัน
แทนที่ไปบุญเป็นน้ำมันจันทร์เรือเหรอ
ตรงไปตรงไปเลยเออบ่มากนะ
ออกมาเสร็จสาม เสร็จสาม
ไม่ไปอันละ
โอ้ขอบคุณ
เข้าไป
เอามันบ่นี่
เอาหยัง
ยึกยึกจัก
สามมันน่ะ
ตามใส่ปะ
เข้าไปเนี่ย
ถามข่อยบ่เดี๋ยวนี้ เออ
สามารถฟรีปะ
โอ้ยบ่ฮอดว่ะ
เดี๋ยวไปเถียงกันอีก
เปิดดากเนี่ย เปิดดากเนี่ย อนาคตมันฟรีแล้วตอนนั้น
ขึ้นไป
นั่นละพะไง
กินพี่เลย
ยิงสองเอายิงสองยิงสอง
สองสร้างมัน
สามแล้ว
เนี่ยมันฟรีเห็นมันเนี่ย
เขายิน
เอาอยู่เลย
เขาเปิดดอกเลย
ตัวนี้เขากินสองตัวนี้ก็ฟรีตัวนู้นก็ฟรี
เขาจะเลือกกินตัวใดเขาเลือกกินเขากินสอง
เขายิงเรากินนู่นก่อน
กินสามไปแล้ว
<laughs>
โอ
พะไงเดือน้นี้นี่ไปเออ
ย แล้วไปนี่ไปแล้ว
กินเกม
กินตัวไหน
กินตัวไหน
กินตัวนี้ก่อนกินตัวนี้ก่อน
เฮ้ย
เออ
เฮ็ดเพียง
ลงไปบนลงไปอีก
กินยัง
ถ้าเขายิงสองเราก็กินนี้ก่อนกิน
กูไม่ได้สองเลยกูก็
ยิ่งนี้
ยิงไหน
ยิ่งนี้เรายิ่งตัก
ใจพี่เดย
ไปสาม
สาม
พี่เดย
สี่
ใส่มันมาตกพี่
มาค่าเออ
ผิดว่ะ
ตัวเหลือเสียไปจากโตแล้วนะ
สองตัวหรอ
เรื่อง
มึง ขึ้นมานี่มานี่
เล่นเล่นเสียสอง
นี่ละได้แล้วตามมัน
เออ ที่เดิม
ได้ป่ะ
ว่าไร
ถามใส่ปะ
ติดอีกอะ
ถามใส่ เอากินสองแม่
ได้แค่สองแหละ
ผมมีตัวยางเหรอเด่น
กินนี่แล้วนี่ไปใส่มาออกมาดิ
โอ้
อุดไว้
ไป
อ้าวสวยงามมาก
เก่งมาก
มาก บ่เอาบ่ได้เลยนี่เนาะสองนี่
ยอมได้นะตั้ง
เออได้ป่ะเอา
กิน
สองชนบท
ผมมีตัวอย่างเฮ้ย
เอ้ยอย่าไปโกงเขาอย่าไปโกงเขา
ไม่มีตัวอย่าง อย่าไปกินของเขา
เอา
เอาฮอตกินเด้อกินเด้ออย่าลืมกินเด้อ
เฮ้ยกินเด้อ
กินกินกิน
ปิดความเพิ่นแล้วบัดนี้
เขากินเลยเขากินเลย
เอากินเลย
มันเดินไว้แล้วเจอซ้ำ
จำนนจำนนตะแหลมจำนน
เอาพอกินนี่หาขา
โอ้ยกินตัวนู้นก่อน
อ๋อ
บ่แม่น
เราออกแล้วไหม
เสือข้าแต่กินทั่ว
ตัวยังโดนเอาก็ไปต่อทางนั้น หมากดำเยี่ยมใจโว้ย
เฮ้ยเจมไม่ธรรมดาเว้ย เจมไม่ธรรมดานี่หว่ามันชนะตะแหลมได้
โอ้ตั้งแต่มันเปลี่ยนคู่เปลี่ยนอาจารย์มันก็เก่งแล้วเนาะแต่ก่อนมันอยู่กับอาจารย์เสือบ่ได้เรื่องเลยล่ะ
เออ เออ เอาเดินแม่
ก็ถึงสองตัวเกม
กินไหม
หมากดำเยี่ยมไง
ค่อยกินเลย ใส่สองมันบาทเนี่ย เอาแม่นี่กินไหล
บุ้ยได้เปรียบจับของเขาปั๊บโลดวะ
กิน นี่กับลูกศิษย์อาจารย์เสือ
ต่อทิมต่อทิมเห็นไหมใครต่อ
เอาแล้วได้เปรียบอ่ะ
ไปดิ
เอา
เมื่อคำข้าง
ขาดได้บ่ขาดได้บ่ไปเขาฮอต เขาฮอตอย่างเดียวชนะแล้ว เขาฮอต
ไอ้
เขาไปกินรถนะเห็นยังไม่ได้หรอก
เก่งมึงเกาะเนี่ยไอ้ภาพที่ต่อเขาต่อแม่ต่อมันก่อหลายๆเด้อ เดี๋ยวเสือบอกต่อแม่ต่อแม่น่ะ
เอากิน
มากินนี่ นี่
ฮอตกิน
เนาะ ทางวัดดิม
เอาฮอต กินไปฮอตอ่ะ
โอ้หาแล้วไปของฮอต
กลางเนี้ยตัวดาบคน มันยังไหลเลยล่ะยกเขาเป็นเพียง
ที่บ้านไปโอ้
อาจารย์ของเขา
มันแม่นเขาเบิ่งเชิงซื้อบ่ เจม ไม่ใช่เขาดูเชิงเลยเหรอตาแรกอ่ะ
เจมสู้ไว้เจมสู้ไว้ เดี๋ยวชื่ออาจารย์มึงหมดนะเว้ย
มันยังไง ต่อมันยังแหลมเด้อบอก
ต่อออกตัวนี้ ต่อออกเนาะต่อแล้วก็ย่างออก
เจ๊ มึงก่อ
ขึ้นไป สองเขา
เป็นอะไรเหลือตาโตมา
เอาแล้ว ขังกันแล้ว เอาเดิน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 
กิน ไล่กิน
เอาคือบ่ต่อรถปะ
เปิดหมดนู้นนะเปิดไปเลยต่อซ้าซ้ายเลย ต่อมาโดนนะ ต่อมาโดนเนี่ย
อย่าโอ้ย12ห่างเลย
เอาสิ
ไม่มีไม่มี
นั่นแหละ
นั่นละแย่งยิงไปเกม
ยิงกันไหมยิงตัวนั้นพูนยิงตัวนั้น
โอ้ย
เออ
เออ
เบิด กากไว้อยู่แล้ว
จบ ยังไปติดตัวอยู่
ไล่กิน ไล่กินเลย ไล่กินเลย พี่นั่นละเรียนฮอตนั่น
จบข่าว
ไป